บ้านสิเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟัง สมมุติว่า คันข้อยมีเงินหลายหลายเนาะ หลายจนว่าบ่รู้ว่าสิเอาไปใช้หยังว่าติ อันดับแรกเลย ข้อยสิเฮ็ดเรือนให้มันแล้ว เฮ็ดให้ครอบครัวมีความสุข อันดับที่สอง ข้อยสิแบ่งให้ลูกเท่าเท่ากัน เอาไปตั้งหลักไปตั้งตัว ให้เขามีเป็นทุนไปสร้างเนื้อสร้างตัว อันดับที่สาม ข้อยสิเก็บไว้ท่าใช้ตอนเฒ่า ยามข้อยเฮ็ดงานบ่ได้ อันดับที่สี่ ข้อยสิเอาเงินที่ข้อยมีเหลือนั้น ข้อยสิเอาไปช่วยมูลนิธิ บริจาคให้มูลนิธิที่เขาช่วยเหลือหมาช่วยเหลือแมวจร หมาจร หมาป่วย ซื้ออาหารหมาอาหารแมวไปให้มูลนิธิที่เขาช่วยเหลือหมาแมวจรจัดที่หมาบาดเจ็บ แมวบาดเจ็บ แมวป่วยนะคะ ทุกที่เลย แล้วก็ต่อไปเอาเงินนั้นที่เหลือนั้นเอาไปช่วยผู้ยากจน ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง คนที่เขาเจ้าบ่มีกินกว่าเรานะ แล้วต่อไปข้อยสิเอาเงินที่ที่มีอยู่นั่น เอาไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือให้โรงพยาบาล ช่วยเหลือผู้ป่วยอนาถา <coughs> ที่เขาเจ้ายังขาดเหลือเครื่องมือ เครื่องใช้ไม้สอย เกี่ยวกับการรักษานะ แล้วต่อไปคันถามว่าคือบ่เอาไป เอ่อ บริจาคให้วัดให้วาให้พระ บ่ บ่ทันละมีความคิดนั้นในสมอง เพราะหยังข้อยคิดว่าพระซุมื้อนี้เพิ่นออกบิณฑบาตได้อยู่ แล้วพระอยู่ในวัดก็สบายกว่าเรา มีสบายมีอยู่มีกินนะคะ ข้อยก็เลยบ่ได้คิดแต่ก็ก็สิช่วยอยู่ ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟวัด อ่า บริจาคช่วยเหลือค่าค่าน้ำค่าไฟวัด แล้วก็สิช่วย อ่า สร้างห้องน้ำ บำรุงห้องน้ำให้วัดวาอารามนะคะ แต่สิบ่บริจาคให้พระเป็นก้อน <coughs> แต่สิช่วยสร้าง ช่วยบำรุงรักษานะคะ แทนนะคะ แล้วต่อไป ข้อยสิเอาเงินตัวนั้นเอามาไว้ อ่า ถ้าใช้ อ่า ซื้อ อ่า ยารักษาโรค ซื้อหยังให้ อ่า ช่วยมูลนิธิที่เขาเจ้าช่วยเหลือหมาช่วยเหลือแมวจรจัดนะคะ เพราะว่าข้อยคิดว่าสัตว์โลกเหล่านี้เขาหา เขาอยู่แบบลำบากนะคะ มีคนถิ่มคนปล่อยปละเขายามเขาป่วยยามเขา เอ่อ ยามเบื่อเขาแล้วก็กลายเป็นแมวจรหมาจร ช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้นะคะ ข้อยสิเอาตรงนี้ก่อนนะ ข้อยสิบ่เอาเงินที่ข้อยมีไปถวายพระ บ่ว่าสิรูปใดก็ช่างนะคะ เพราะว่าพระยุค ยุคนี้สมัยนี้มี มีรวยรวย เอ่อ ดีทั้งนั้นล่ะ มี มีคนเอาไป ญาติโยมผู้อื่นเขาเอาไปถวายอยู่แล้วนะคะ นี่คือความคิดของข้อย แต่ว่าผู้ใดสิคิดต่างกว่าข้อย ข้อยก็บ่รู้นะ เพราะว่าข้อยสิเอาเงินที่ข้อยมีหลายหลายไปช่วยเหลือหมาแมวจรที่เขาถูกถิ้มถูกปะดีกว่า ได้บุญหลายกว่า เพราะเขาก็ต้องการมีชีวิตอยู่คือกัน บ่ต่างจากเรา แม่นบ่จ้ะ อ่า คลิปนี้พอส่ำนี้ล่ะ เว้าความฝันให้ฟัง เพราะมันบ่ทันละเป็นจริงนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ